สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเกดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนฮอลล์นะคะ วันนี้เราก็มาดูคอนเสิร์ตน้องเกดก็แวะเอาของขวัญมาให้
มาเอาของขวัญมาให้พี่อ้ำ
หยิบมาให้เจให้ดู
อันนี้ให้พี่อ้ำนะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเปิดดูข้างในให้ดูนะคะ ว่าเป็นอะไร นี
นี่เป็นร่องเท้า
รองเท้าสวยมาก ขอบคุณน้องเกดมากเลยนะคะ
เย็บเองต้องนานแหน่เย็บ
ใช่ น่ารักด้วย ขอบคุณน้องเกดมากๆเลยที่อุตส่าห์แวะมาหาพี่อ้ำ
ค่ะดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอทุกคนนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่บรรยากาศในงาน
ไม่เจ็บนะผมแม่มึงอยู่นี่
อันนี้เพื่อนๆนะคะ มีพี่ฝ้ายปีใหม่
มาตั้งนานแล้วสุรัตน์
แล้วก็คุณสุมณี
สุรัตน์มาช้า
สุมณีมาด้วยนะคะงานนี้ อันนี้น้องชิชาสาวน้อยมหัศจรรย์อันนี้พี่โดรยานะคะปุ่นปุ่นปุ่นนะคะ วันนี้นางสวยเนาะ อันนี้พี่ลินเซ่ค่ะ อีดำตอกเป็กของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
สุมณีเป็นไงบ้างคะคุณสุมณี
ปากดีนะคะ
ร้านพี่นุ้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูคอนเสิร์ตข้างในแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องเกดต้องกลับบ้านน้องเกด
ค่ะกลับแล้ว
มาคนเดียวเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวให้น้อง take care ตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวอีก2 เดือนเจอกันนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่อ้ำต้องไปเกาหลีเนาะ โอเค
ค่ะ
แล้วไงเดี๋ยวเราเจอกันใน
ขอบค่ะ
tutorial นะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะน้องเกดเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ได้ไหมเนี่ยเกด
ได้
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้มาดูคอนเสิร์ต เดี๋ยวให้ นี่นะคะคนก็ ต่อแถวนะคะ สวย สวยสังหาร
พี่อ้ามเดี๋ยวผมไปข้างในแล้วนะ
ค่ะ ฮะ
เดี๋ยวผมไปข้างในนะ
โอเคค่ะนี่นะคะบรรยากาศโดยรอบเนาะคนก็จะแบบว่าเยอะแยะมากมายไปหมดเลยทุกคนแบบจัดเต็มหมดเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเกดก็จะกลับแล้วน้องเกดเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะ แล้วก็กลับไปทำ tutorial พี่อ้ำดูด้วยนะ
โอเค
โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะอุ๊ยตายแล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูคอนเสิร์ตก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะถึงเวลาแล้วเนาะขอบคุณมากค่ะดีใจมากที่ได้เจอพี่อ้ำมาก
ค่ะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันน้องเกดเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราต้องนัดกินข้าวกันแน่นอนนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ